ถ้ารัฐใช้เงินมากกว่าเก็บเงินพูดง่ายๆก็คือขาดดุลงบประมาณเนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มันน่ากลัวหรือเปล่า
อา
มันไม่ดีกับเศรษฐกิจหรือเปล่าเอาจริงๆแล้วมันเหมือนใช้จ่ายเกินตัวหรือเปล่า
อือฮึถ้า เกิดสั้นๆนะก็ไม่น่าห่วงอะไร
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดต่อเนื่องและเรื้อรังอันนี้ชักเริ่มไม่ดีแล้วเพราะทุกครั้งที่เราขาดดุลงบประมาณเนี่ยเราต้องมีข้างหนึ่ง
อืม อืม อ่า ต้องไปกู้
นะเราต้องไฟแนนซ์มันอะซึ่งหลักๆก็คือการกู้
อืม อืม
ซึ่งเวลากู้เนี่ยก็จะทำให้หนี้สาธารณะ
มันเพิ่มขึ้น
คำนี้คุ้นๆละมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งสมัยก่อนเราไม่เคยพูดถึงคำนี้เพราะว่า
อืม อ่า
มันอยู่ในระดับที่ต่ำนะการทำงบประมาณขาดดุลระดับสูงต่อเนื่องกันหลายๆเหตุการณ์เนี่ยแล้วเศรษฐกิจไทยดันเผอิญโตช้าลงโตช้าลง
มันต่ำ อืมอืม
ก็ทำให้หนี้สาธารณะเนี่ยมันใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น
อืม
ในแต่ละปีนะแต่ไอตัวหารคือตัว GDP เนี่ยทุกๆ10ปีเลยมันช้าลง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 ทำให้สัดส่วนเนี่ยมันชักไม่ดี
อืม <chuckles> อันนี้ อืม อืม
มันทะลุ 60% ของ
อืม
GDP แล้วมันก็ไต่ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วถ้าเป็นด้วย speed เนี้ยภายในไม่เกิน3ปีจากเนี้ยเราก็จะฉิวเฉียด
อืม
70% ของ GDP อีก
อืม